เต้นต้องแดงนะเอาปะ
เอาเดี๋ยวไป
เฮ้ ปลาลดหน่อย
ของแซ่บของ
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง อ้าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลย
แซ่บแซ่บ พูดคนลงกำลังทำใจอยู่กำลังสวดมนต์
เอาแล้วบ่
เอาแล้ว
สวัสดีครับ พวกลูกทุ่งบ้านๆพี่น้องมาหาอยู่หากิน นี่พามาหากุ้งหาปลาซิวว่าซั่นว่า
กินเดิม
สิได้บ่
กินเดิมหม่องเก่าของเคยอยู่เคยกินแตะก่อนนี่ล่ะ
อ่ะ
เคยมา
โชคฝีมือมันนี่แหละพี่น้อง
มาเอาเด่นเขาดิมัน เขาหลักไปแล้ว
เขาหลากไปแล้ว
มันอยู่ที่ฝีมือ มันอยู่ที่ฝีมือผู้ใดเฮ็ดบาปขึ้นแค่นั้นแหละ
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย จะได้กินแรงว่าเฮานี่
ปลาอยู่ในน้ำเนาะ บ่ได้ปลาก็หาหอยหรือว่างาน มันมีอยู่แล้วของกินมันอยู่ในน้ำ
ขึ้นจากน้ำมาแล้ว
ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
พอได้กินอยู่
เอ้ย
พูดอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดียวสั้น
มาเบิ่งซุ่มกันมา ให้พี่น้องเบิ่งพอได้หมกอยู่พี่น้อง
เงียนเงียนเขาดิเนี่ย
อ๋อ
นี่มันตลก
เก็บเอานั่น
เอา
หยุดเด้อบัดนี้ ไปเบิ่งชมเบิ่งดูโอ้หลายอยู่ตัวนี้
บาทเดียวนะครับบาทเดียวเนี่ย
ไปอีกรอบนึงนะคะ
โอ้
โอ้ยยาวไปพุ่น
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
ปลาซิวไปหมก หยุดเลยป่ะตาชาน ฮะหยุดถ่ายเลยเนาะ กำลังลากมา ได้ไหมคะ ดูซิรอบนี้จะได้ไหมเอ่ย ดูนะคะ จะขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว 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 อุ้ย โดดเด่นโดดเด่น ปลาโดดออกมาแล้ว ผลกระป๋องดูผล เอาละ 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 ดู ดู
เบิ่ง อ้าว พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอ้ย
แซวๆ เลย
เออ เต้นต้องแรงนะ เอาไป
เอาดิ ไป
เนี่ย ไปรถหน่อย
นี่ แซ่บ ของแซ่บ
ของพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ คนเก็บขา มีการได้ย่างมานี่ก็ได้
เอาซ่อมครับ
มา มา ฮะ สอนนี่นะ ปาด คนสอนไปสามคนแล้ววะ ยังได้อยู่เนี่ย เพิ่งนะ เอิ้น
เอา
ให้หมูทายเด้อ บัดนี้
หมูเป็นมือกล้องหมู
มื้อนี้มาส่อนกุ้งเด้อครับ มื้อนี้ มาเนาะ มากันจังเบิ่งเด้อพี่น้อง
เนี่ยมันห้อยคนลากแล้วเนี่ย
บัดนี้มาส่อนกุ้งเด้อพี่น้อง บัดนี้ น้ำก็เลิกคักโพด
อย่ามันปลาวะ มองเลย
ได้เลย
เนาะ รอฟังไหม
ฟังพูดน้ำเลิกเลย ไปใกล้ๆ ก็ได้ ได้ปลาขาวอ่ะ
กุ้ง เพิ่งบาทแรกได้ซ้ำนี่ก่อน
ขึ้นมองกล้องเด้อ ย่างทันบ่ล่ะ ย่างบ่ล่ะ เบิ่งก่อน เบิ่งรูปร่างลักษณะก่อน
เบิ่งก่อน
เออ เบิ่งก่อน โอเด้อ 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 แต่ว่ากุ้งแท้แล้ว เอามือจับดินนี่ ยังเลย มือจับดินไว้นี่ อ่ะ ดึงตึง ดึงตึงเข้าไป ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป
เบิ่งบานเสือขึ้นให้เบิ่งบาดนี้ครับ
ย้อนเข้าไป เอา เออ มันตรงนี้แล้วไหม อันเนี้ย อันเนี้ย
อันเนี้ยหยาตะเนี้ย มีแต่หยาแล้วบาดนี้
นี่บ่ละกุ้ง
ไปทอดปลา
นี่บ่ละกุ้ง
นี่
โอ้ ได้อยู่เนี่ย
อ๋อ ได้ไหม
ได้อยู่เนี่ย
ก้อยเหมือนต้นเลย
ได้อยู่เนี่ย
ไปอยู่พี่น้อง
โอ้ คืออยู่ครับ คืออยู่
นี่
อยู่
เอ้ย
ตอนใกล้ๆเนาะ
เออ ระยะสั้นเนาะ จับดัก จับดัก ปุ่มจับดักไหม
เอ้า จับดักไหมครับ
จับดักไหม
จับดักอยู่นี่
ไม่ได้ โอ้ย
โอ้ย ว่าจับดัก
อยู่ซื้อมาหาจับดักกันเนาะ
โอ้ ได้ก้อยอยู่เลยนี่
โอ้ ได้
โอ้
บาทละก้อยเว้ย โอเค
นี่เลย
ได้อยู่ละ นี่ระยะสั้นนี่นี่
อันนี้แค่บาทแรกครับ ต่อไปสอนต่อไล่ยาวในบาทนี้
มันน้ำลึกนะ
เบิ่งบาดได้ปลาค่อใหญ่เบิ่งพี่น้อง ขาเบิ่งเด้อ ปลาใหญ่บ่นี่
เหยียบปลาค่ะ
อย่าไปหอกเลยเลย
เอ้ย เอ้ย ปักตีนข่อยลูก อย่าเป็นปลาไอ้นิ่นอยู่ อันนี้ขาข่อยข้างนี้ เออ นั่นละ อัน เห็นปะ สู้ปะ เหยียบปลาไว้
โอ้ ตัวใหญ่คัก
เออ
บ่ต้องใส่แหครับ ฝีมือล้วน
ๆ ฝีมือล้วนเหยียบไปเลย โอ้
โอ้ แสดงว่ามีหลาย
เออ
แสดงว่ามีหลายอยู่เด้
ผ่านได้ มองก็ใช้ได้อยู่
เออ ถ้าได้เหยียบนี่แสดงว่าหลายอยู่เด้ปลาเนี่ย
โอ้ เหยียบติดหัวตีนว่ะ ใช่ได้นะมัน
ย่อ อาวุธ อาวุธ อาวุธเข้ามาเลย
อยู่ด้วยน้ำเน่ากัน กันแล้วเศร้าเอา
เป็นเน่าเนี่ย เหม็นเน่า
เน่าแล้วข่อยด้วยเอา
ปัญหาอย่างเดียวว่าข่อยพายเรือบ่เป็นน่ะนะบัดนี้
พายไปพุ่น กลางๆพุ่น
เหี้ย อยากเล่นไหมเนี่ย
เออ ในของเด่นปันเล็กน้อยละบานนี่ <laughs> ล่องเรือหารัก ล่องเรือหารักพี่น้อง <laughs> ไปไปพุ่น เอาอีผูกไปทั้งนั้น มือหนาวมองมา ใส่
ต้องลงน้ำ
เออ ต้องลงน้ำนะ ได้ของเด่นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ทุ่งนา พุ่นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้คือการหาหอยได้บัดนี้ครับ
หอย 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 มาลอย มาลอย หอย หอย
หอยยาวเด้อ เอาหอยใหญ่
นั่นเด้ นั่นเด้ หอยแง่บ่นั่น แง่บ่นั่น หอยนั่น นั่นล่ะ
จับหอยใหญ่เด้อ ตาแนบ
หอยฝรั่งหรือหอยคนไทยบัดนี้
ซอยไปเนี่ย หาหอยกัน นี่ นี่ยกให้เอา เอายังหอยขมหอยเชอรี่
เอาหอยขมครับ หอยขม
ขม ตัวนี้ก็เอาเบา โอ้ กุ้งโดดตำปากเลย
เปลี่ยนจากสอนกุ้งสอนปลามาหาหอยบาดนี้ครับ
หอย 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 โอ้ โตอวบๆ ครับ โตอวบๆ โตอวบๆ ครับ โตอวบๆ
ตัวนี้คือเพิ่นหว่านเขาไว้นี่ครับ หว่านเขาแล้ว ป๊าด นกหลายคัก แม่นเป็นร้อยวันนี้ครับ โอ้ย เบิ่งสุด
บ่ใส่มือหว่านไหม
ที่บ้านก็ใส่เครื่องนี่แหละ
เออ ท่านสมัยว่าบ่ได้เห็นหน้าโดน
มันหนัก
สุดยอดเลยว่ะ
มันหนักเด้
กวนน้ำพอกวนน้ำปุ๊บแล้วก็ กวนน้ำปุ๊บแล้วก็ไอ้ งมหมูเนาะ
เอามา เจ้าตกปักดินก็ได้เอาอย่างนี้
กลับบ้าน
กุ้งนี่นี่เนี่ย
เลือกกุ้งวันนี้ พอแล้วพอแล้ว
สุดยอดเลยตกเข่งเนี่ย
เครื่องถังแล้วกุ้งปลาซิว
ใส่เบ็ดเดียวเด้อ เบ็ดเกียวเกียวเกียวเลยน่ะกินดีกว่าขี้ไก่เดือนกินไว้กว่าซ้ำ นี่เขามานั่งโต๊ะของเขาปั๊มน้ำเนี่ยปลาตองนะปลาฉลาม
ของไผแล้วน่ะ ฮะ เกลือไผ เกลือไผแล้วน่ะ
อ๋อต้องตอบผม
ว่า
เมื่อไหร่
ของโตละวันจริงเลย
เครื่องมือทำมาหากินเลย
เออซื้อเอาใหม่ตัวเนาะ
นี่มาแต่6 โมงเช้านะ เดี๋ยวมาเอานี่ห้องนี้
ไปเมื่อบ้านบัดนี้พอแล้ว เครื่องถังอะละ กินบ่เบิด ขี้เหงื่อพร้อมนะ
นี่ เขาไปแค่นี้เนี่ยจะไปชุดนั้นมัน ทางนี้ใส่พ่ออย่างปลาซิว หลายแห้ง
เด้ ยังอยู่
ในปลานั่นน่ะปลานิ่นน่ะนะปลานิ่นหน่อยนะ
กำลังเหี่ยวนะ
ก็ไม่ได้หน่อยหลายอีปลานิ่นหน่อย บ่เนี่ยมันเป็นเจ้าของเจ้าของเขาหน้าพุ่น
ไปกลับบ้านพี่น้องเลือกกุ้ง
นี่เราเอานี่
พอแล้วพอแล้ว
เอานี่ ข้องน้อยเนี่ยเขาสูเนี่ยเขาให้ ลงงม
อุ้ยมันไม่มีปลาอย่างหรอกปลานี่ตัวเท่าฝ่ามือนี่มันมีปลา
เคยลงแล้วมันเลิก
เลือกเลือก
มันลากมาได้
กลับไปบ้านเนี่ยเลือกน้อยน้อยลง เนี่ยได้อยู่พี่น้องเลยก็ได้ก้อยได้มกอยู่
เนี่ยนั่งงมอยู่ผู้เดียว
เออ
บ่มีผู้ใดงม
คนเลือกกุ้งเนี่ย
บ่มีปลาเก่ง
ขึ้นอืดแล้ว
บ่มีตะกุ้งมีปลาหางแดงมีปลาสลิดมีปลาเน่นปลาคอ ปลา
นี่มันตัวใหญ่งามมันเป็นปลาซิวหน่อยนะตัวใหญ่งาม
โอ้ยอย่างนี้กุ้งเราผมที่ไหนคุณเนี่ย
โทรศัพท์ขึ้นมันเลยมันทำทากันทาเขาซื้อ
กันท่า
เอานี่ไปสอนเนี่ยเขาสอนคืนแล้วสามเที่ยวเนาะมันก็